คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมนะคะกับรถ TOYOTA FORTUNER 2.8V ปี 2019.20 ค่ะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งการันตีสภาพเดิมนะคะ ใครที่กำลังมองหารถสีขาว 2.8 ขับ 2 นะคะ มาแล้วสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถครอบครัวมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถครอบครัวสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมกับ TOYOTA FORTUNER 2.8V ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2019.20 ค่ะ คันนี้เลขไมล์ 100,000 กับอีก 4,000 โลสีขาวเข้ามาแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ เอาไว้ใช้งานชอบเดินทางไกลนะ อยากได้เครื่อง 2.8 ค่ะ คันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 1,590,000 กว่าเลยนะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 15,000 เท่านั้น คันนี้ค่ะ ค่าตัวอยู่ที่ 919,000 ค่ะ ภาษีพรบเรามีการต่อให้เรียบร้อย เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคัน และจะบอกว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่รอการปรับสภาพนะคะ เป็นรถแรกเข้านะ รอการปรับสภาพค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมรอบๆคัน มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อน คันนี้นะคะจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟ bi-beam LED นะ แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาด้วยกระจังหน้าโครเมียมค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้นะน้ำหนึ่งต้องขอประทานอภัยใครที่อยากดูรถที่สภาพสวยคันนี้เป็นรถแรกเข้า รอการปรับสภาพรอการเก็บงานเพราะเพิ่งเข้ามาช่วงนี้รถทยอยกันเข้ามาเยอะใครที่ติดตามคลิปน้ำหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวมือสองนะคะน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองน้ำหนึ่งพาชมรถมือสองหรือว่าน้ำหนึ่งรถตู้มือสองช่วงนี้น้ำหนึ่งจะรีวิวรถใหม่ๆเข้ามากันนะคะ ยังไม่ได้เก็บงานเลยรีบค่ะนะคะ กลัวจับไม่ทันนะคะ อยากให้คุณลูกค้าได้รถนะคะ เอาไปใช้งานก่อนปีใหม่พาครอบครัวไปท่องเที่ยวแล้วรถของเราที่น้ำหนึ่งรีวิวเป็นรถที่คัดเกรดคุณภาพไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิมเลย ฝากระโปรงค่ะสันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะในส่วนของแม็กจะได้เป็นแม็กสี two-tone ค่ะแม็ก6ลูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นยางปี 2023 สัปดาห์ที่ 20 23 ค่ะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/60 R18 แม็กขอบ 18 นิ้ว อันนี้คือรถแรกเข้านะมาดูซุ้มล้อสักนิดนึงค่ะพี่ๆคะซุ้มล้อตัวนี้นะยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพรถสภาพเดิมสวยจริงๆ รถไม่ช้ำกระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างที่เปิดด้านนอกได้เป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็ได้เป็นกุญแจแบบว่า smart keyless นะคะ กระจกเดิมค่ะ พร้อมสัญญาณการขโมย แล้วก็ฝั่งประตูนะคะ ก็รอยเมคอาร์ตเดิมสวยจริงๆนะแผงประตูตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะ เป็นหนังเดินตะเข็บได้สีน้ำตาลอ่อนค่ะ ตรงนี้ได้เป็นสีดำกระจกได้เป็น all auto ทั้ง 4 บานเลย และตรงนี้ได้เป็นโครเมียมค่ะ ในส่วนของ คู่มือรถนะคะ ก็มีครบนะคะ มีให้ครบเลย ตัวนี้นะคะยังไม่ได้เก็บอะไรออกสักอย่างเลยนะพี่ๆคะยังไม่ได้เก็บอะไรออกเลยมีคู่มือเดี๋ยวเราดูแลตรงนี้ให้นะคะ ภาษีพรบเรามีการต่อเดี๋ยวน้ำหนึ่งขอดู อันนี้เป็นรถหน่วยงานค่ะพี่ๆค่ะเป็นลำดับที่1เป็นรถบริษัทอ่ะปิดนิดนึงเป็นลำดับที่1นี่ค่ะนะคะ เป็นลำดับที่1แล้วก็ส่วนภายในถุงลมนิรภัย7ใบเดี๋ยวเบาะเขามีการไปเก็บงานนะคะ ตัวนี้เพราะว่าเก็บมาก็คือเรียบตึงเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ แล้วก็ เบาะไปแล้วเอามาดูคู่นั่งนะคะ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าถุงลมนิรภัย7ใบ เพดานนะคะ ก็โปร่งโล่งสบายสะอาดสะอ้านค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเก็บงานเพิ่มเติม ได้หน้าจอทัชสกรีนค่ะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดเป็น 2.8 ขับ 2 นะคะ เป็นเครื่อง 2.8 ค่ะ เครื่องใหญ่นะคะ แต่ว่าเป็นตัวขับ 2 นะ ไม่ใช่ขับ 4 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถ PPV ค่ะนะคะ ก็มีบันไดข้างนะคะ สีดำสีเทานะคะ เป็นสีเงินเนี่ยเป็นบันไดข้างสีเงิน แล้วก็ด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะอันนี้ให้ดูเป็นรถเข้าใหม่ค่ะ แผ่นยางรองมีให้เรียบร้อย กระเป๋าใส่เอกสารนะคะ มีทั้ง2เบาะเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นตัวpower outlet นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีช่องเสียบ เนี่ยค่ะ เสียบปลั๊กก็ 120 โวลต์นะคะเนาะตรงนี้ถุงลมนิรภัย7ใบ มีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่ง มีไฟตรงกลาง มีไฟด้านหน้าเป็นไฟ LED ค่ะ แล้วก็ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยครูด ไม่มีรอยไขค่ะ แผงประตูนะคะ สีดำตัดกับสีน้ำเงิน ตรงนี้นะคะ ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน และตรงนี้ก็ได้เป็นโครเมียมด้วย มีช่องใส่แก้วน้ำค่ะพี่ๆค่ะ กระจกเดิมรอบคันเลยนะคะ ด้านหลังนะมาดูล้อแม็กด้านหลังกันค่ะ แม็กเป็นสี two-tone แม็ก6รูค่ะ แล้วก็พวกคัสซีเดิมสวยนะ ตัวนี้เดี๋ยวเรารอการเก็บงานปรับสภาพให้นะ คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพให้นะคะ มาดูด้านหลังกันค่ะพี่ๆค่ะได้ท้ายไฟฟ้านะคะ ท้ายเดิมค่ะถามว่ารถนะคะ มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไหมอันนี้ไม่มีแน่นอน แต่รถมือสองนะคะ ในส่วนของเฉี่ยวชนเล็กน้อยมีเป็นธรรมดา อาจจะมีเก็บงานบ้างเล็กน้อยค่ะพี่ๆค่ะรถมือสองเนาะแต่ว่าในส่วนของการชนหนักถึงโครงสร้างอันนี้น้ำหนึ่งการันตีเลย ไม่มีแน่นอนใครที่แบบว่ากำลังมองหาเนาะเพราะว่า Fortuner ก็พับด้านข้างอ่ะตรงนี้ในส่วนของตัวรถนะรู้แล้วเนาะในส่วนของโครงสร้างค่ะพามาดูโครงสร้างตัวรถดีกว่า เดี๋ยวตรงนี้เราจะล้างขัดทำความสะอาดให้ มีรอยเมคอาร์ตอยู่ครบชัดเจนค่ะ ด้านข้างนะคะ แล้วก็ไฟด้านหลังตรงนี้เป็นสแตนเล่นะคะนี่ค่ะ สนใจยังไงก็สามารถทักเข้ามาดูตัวรถได้ ไฟท้ายสแตนเล่นี่สองฝั่งเลยนะคะ ถือว่าเป็นไฟเดิมไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอน้ำเกาะเลยนะคะ เดี๋ยวก้มต่ำดูด้านล่างสักนิดนึงค่ะ ก่อนปล่อยนะเราจะเช็คในส่วนของยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงให้ครบๆเรามีครบให้อยู่แล้ว ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็มีนี่ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงก็จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ สนใจคันนี้นะคะพี่ๆขาอันนี้ยังไม่ได้ เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพ ใครอยากเข้ามาดูสภาพรถแบบนี้เข้ามาดูได้เลยอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งเก็บให้ นี่ค่ะ ถ้าใครที่แบบว่าอยากมาดูสภาพรถแรกเข้ารถเข้าใหม่ คือยังไม่ได้เก็บงานต่างๆ ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยอาจได้ท้ายไฟฟ้านะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดที่ปัดน้ำฝนด้านหลังสปอยเลอร์นะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนี่ให้เรียบร้อยนะคะ ระบบไล่ฝ้านะคะ มาดูด้านข้างฝั่งนี้กันบ้าง ล้อแม็กนี่ค่ะ แม็กเดิมสวยถ้ามีรอยครูดนะ เรามีการเก็บงานให้แม็กนะคะ ทั้ง4ล้อเนี่ย ก็เราจะเก็บงานให้ถ้ามีรอยครูดนะคะ ตรงนี้ดิสเบรก4ล้อเลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของตัวคัสซีเดิมสวย แต่ว่าจะมีขี้ฝุ่นนิดนึงเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะพี่ๆค่ะนี่ ใครสนใจคันนี้ค่ะ TOYOTA FORTUNER 2.8V ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2019 แต่จดทะเบียนการใช้งานปี 2020 เลขไมล์ 100,000 กับอีก 4,000 โลเท่านั้นเอง นี่ค่ะ กระเป๋าใส่เอกสารมีทั้ง 2 ใบเลย ทั้ง 2 ใบ ทั้ง 2 เบาะค่ะนะคะ ทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ กระจกเดิมรอบคันค่ะพี่ๆค่ะนี่พร้อมสัญญาณการขโมย ที่เปิดด้านนอกก็เป็นโครเมียมนะคะ ได้เป็นกุญแจแบบอัจฉริยะด้วยนะคะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมอยู่แล้วไมล์แสนกับอีก 4,000 โล ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะคะ กับรถหน่วยงาน ตรงนี้ก็จะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปุ่ม push start นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กับอีก 4,000 โลนะคะ มาพร้อมกับ ตัวนี้จะเป็น เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยเขาเรียกว่า paddle shift เป็นระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยอ่ะก็มีให้นี่หรือว่าจะมาเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นกุญแจเอ้ยไม่เป็นกุญแจ เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะคะ ตรงนี้ก็มีระบบ Eco Car หน้าจอนะคันนี้สีขาวค่ะ ใครที่มองหาสีขาวก็สามารถเข้ามาดูสภาพรถได้เลยตอนนี้รู้สึกว่า 2.8 จะมีสีขาวสีเทานะสีบรอนซ์เงินเข้ามานะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูหน้าจอนะคะ หน้าจอก็เป็นแบบ ดิจิตอล3 มิติ เลขไมล์ 104,521 กิโล ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะ เป็นรถหน่วยงานพี่ๆขารถหน่วยงานเนี่ยจะบอกว่าเขาสามารถลดเสียงก่อน เราไม่ใช่เขาเราสามารถเช็คแหล่งที่มาที่ไปได้ แล้วก็ รถหน่วยงานเนี่ยเขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะนั้นมันจะบอกว่าถ้าเป็นรถหน่วยงานเลขไมล์เกิน 40,000 โลเกิน 40,000 โลดี เนื่องจากว่าเขาจะมีการเปลี่ยนพวกของเหลวเนาะ 40,000 โล 80,000 โลนะคะเขาก็จะเปลี่ยนอยู่ประมาณนี้นะอ่ะมาดู ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ดิจิตอลแล้วนะคะ เป็น Air Auto หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนมองเห็นได้ชัด กล้องมองหลังนะคะ มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะคะ มีเส้นกะระยะให้ด้วยค่ะ ด้านหลังเขาก็มีท้ายคลิปเนาะที่แบบว่าบางที พูดแบบ ติดติดขัดขัดหน่อยบางทีเสียงของคนอื่นเข้ามาอย่างนี้ต้องขอประทานอภัย เดี๋ยวคันนี้ยังไม่ติดจองน้ำหนึ่งอาจจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือรีบปล่อยลงไปก่อนนะคะ ให้เห็นสภาพรถแรกเข้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่คันนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดไม่ได้เก็บงานก็คือสภาพรอบคันยังสภาพสวย ถามว่ารถมือสองมีโดนชนตรงไหนบ้างเฉี่ยวชนเล็กน้อยมีแน่นอน มีสะเก็ดหงสะเก็ดหินที่เขาต้องเก็บแน่นอนค่ะ แต่ถ้าชนหนักถึงโครงสร้างตัวรถอันนี้เราไม่เอาเข้ามาไม่มีค่ะ แล้วก็เปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังไม่มีรวมไปถึงในส่วนของ เปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำก็ไม่มีแน่นอนค่ะ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะ 0961984963 และที่สำคัญค่ะมีตัวล็อกความเร็วด้วยนะคะ เป็นตัว Cruise Control นะเป็นตัวล็อกความเร็วตัวนี้ สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ เอาละค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนี่ อันนี้ก็มีที่ใส่แว่นตานะคะ แล้วก็ กระจกนะคะ อันนี้ชอบมากเลยนะ เปิดมาก็มีไฟสีส้มให้นะนี่ มีไฟแต่งหน้าให้ด้วยนะคะ ตรงกระจกแต่งหน้า ตรงนี้เป็นไฟ LED มีไฟตรงกลางนะคะ เพดานโปร่งโล่งสบายค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้ก็เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งไปลุยได้ทุกที่เครื่องแรงรถขับสนุก เพราะว่าได้เครื่อง 2.8 อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน กระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้า อ่ะเดี๋ยวค่อยเปิดอันนี้ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็กระจกทั้ง 4 บานเป็น all auto อ่ะ มา นี่ค่ะให้ดูพวกตัวน็อตต่างๆ การันตีสภาพเดิมเลย ใครสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูสภาพรถได้นะคะ อันนี้ก็มีขี้ฝุ่นหน่อยนึงนะอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาดูในส่วนของเบรกแล้วก็คันเร่งเนี่ยค่ะ ให้ดู รถช้ำไม่ช้ำพวงมาลัย ตรงนี้เป็นลายไม้ อันนี้จะตกแต่งด้วยลายไม้ ขับขี่สนุกค่ะ ให้อารมณ์แบบว่า รถนะคะ เป็นรถครอบครัวเนาะ ถ้าใครแบบสนใจขับขี่สนุกขับ พุ่ง เอางี้ดีกว่านะคะ ขับมันเพราะว่ารถออกตัวได้เร็วนะคะ ตัว Toyota แล้วก็ในเรื่องของค่า maintenance ของ Toyota พี่ค่ะไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ประหยัดแล้วก็อะไหล่หาง่ายมีทุกที่ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ น้ำหนึ่งต้องขอประทานอภัยนะ เพราะว่าห้องเครื่องด้านหน้านี้ อันนี้คือห้องที่ยังไม่ได้เก็บงาน ดูแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรง สภาพยังแบบว่ายังมีฝุ่นเกาะอยู่เลย แต่ว่ายังอยู่ถือว่าสวยนะ ถ้าล้างทำความสะอาดนี่ก็คือยังดูสภาพดูดีนะคะ สติกเกอร์ข้อควรระวังนะคะ แล้วก็รอยเมคอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตต่างๆนะคะ นี่ค่ะมก.อยู่ครบชัดเจนแผ่นเพจปี 2019 นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัว แบตเตอรี่เราก็จะเช็คแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องให้คานด้านหน้าค่ะรอยเมคอัพต่างๆ การันตีตัวรถสภาพเดิมสวยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหา TOYOTA FORTUNER 2.8V ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2019.20 อยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจทักมาคันนี้ 919,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 เครดิตดี อัพจัดยอดได้เต็มสามารถดันฟรีดาวน์ได้ น้ำหนึ่งขอรับอยู่ที่ประมาณหมื่น35,000 ขึ้นไปคนเดียวจบ 35,000 ขึ้นไปคนเดียวจบเลยยิ่งมีเครดิตดีนะ จัดยอดเต็ม อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลค่ะนะคะ ยกหูโทรหาหรือว่าแอดไลน์น้ำหนึ่งได้ 0961984963 ค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งส่งรูปด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาหรือว่าวิดีโอขอส่งไปให้เลยสนใจยังไงทักมาค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ